รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ สิบหก นะครับนะสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็หวยออกกันอีกแล้วนะครับนะ มาครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลมาให้สองคู่นะครับนะ คู่แรกครับเป็นบอลสวีเดนนะครับระหว่างครับนะซิริอุสนะครับกับโซน่านะครับ เตะเวลานะครับ เที่ยงคืนตรงนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นบอลสเปนนะครับนะลีกสองครับระหว่างครับมาลาก้านะครับกับ มิรานเดสนะครับเตะเวลานะครับ ตีหนึ่งตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะครับเมื่อคืนนะครับ เหมาให้ต่อไปที่แมนซีนะครับ เรียบร้อยครับแพ้สเปอร์นะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนะ แล้วก็คู่ที่สองนะครับก็ให้เล่นไปที่บาซ่านะครับ นะต่อที่ ราคานะครับครึ่งคุบลูกนะครับนะเรียบร้อยครับบาซ่านะครับกดไปนะครับ สี่สอง นะครับนะ เห็นไหมครับบาซ่าไม่มีเมสซี่นะครับก็ชนะได้นะครับนะ สรุปนะครับหน้า YouTube นะครับตายหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าหนึ่งนะครับนะ แล้วก็นะครับมาดูนะครับสเต็ปนะครับอ่าตอนหัวค่ำนะครับบอลญี่ปุ่นนะครับนะเกาหลีนะครับนะ เห็นไหมครับดูบินนี้นะครับ นะ บินนี้นะครับ เนี่ยครับ สเต็ปสี่นะครับของเหมาครับตรงนี้ผ่านนะครับผ่านผ่านนะครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะเป็นบอลฮอลแลนด์นะครับนะ คู่นี้นะครับเข้าหมดนะครับสามตัวนะครับเหลือคู่นี้คู่เดียวนะครับนะ พอนะครับโดนนำนะครับนะ นะครับโกไนเก้นเนี่ยนะครับนำอยู่นะครับหนึ่งศูนย์ตอนแรกครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ พอตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับนะอาเหมานะครับก็บอกสมาชิกในกลุ่มนะครับนะ ให้ออกตัวคู่นี้ไว้นะครับนะ ให้ออกตัวคู่นี้ไว้นะครับผลนะครับนะ ยิงนาทีนะครับจะหมดเวลาทดเวลานะครับโกไนเก้นทดเวลานะครับโอ้โหยิงไป สองหนึ่ง นะครับ ถ้าเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหก็จะบวกเยอะกว่านี้นะครับนะเสียดายครับบินนี้นะแต่ไม่เป็นไรครับอาเหมาก็มีกำไรนะครับเพราะ ได้บอกสมาชิกในกลุ่มนะครับออกตัวไปแล้วนะครับนะ คู่นี้นะครับบินนี้ กำไรอยู่ดีนะครับนะเห็นไหมครับ อ่ะบินนี้ผ่านไปนะครับบินนี้ไม่แตกนะครับสรุปนะแต่มีกำไรนะครับสำหรับบินนี้นะ นะครับ แล้วมาดูนะครับบอล วี พี นะครับ นะ กินเต็มอีกแล้วครับนะสำหรับบอล วี พี ของอาเหมานะครับนะ มาดูสเต็ปรอบดึกกันบ้างนะครับ อ่ะแตกอีกแล้วครับสเต็ปสี่ นะครับนะ โอ้โหต้องบอกเมื่อวานนะครับนะ อิ่มนะครับอิ่มนะนะครับสเต็ปสี่แตกอีกแล้วนะครับทุกท่านนะ ใครอยากได้แบบนี้นะ นะครับ มีวิธีเดียวนะครับนะ ให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมานะครับนะรวมไปถึงนะครับลิสต์สูงแรกนะครับนะ บอลสดบอลสเต็ปนะครับในกลุ่มมีกันให้นะครับมากมายนะครับนะ รวมไปถึงนะครับวิเคราะห์บอลนะครับนะจะมีเซียนนะครับวิเคราะห์บอลนะครับไลฟ์สดนะครับในกลุ่มนะครับนะ ใครอยากรู้คู่ไหนนะครับก็ ถามได้นะครับสำหรับ คู่ที่ท่านอยากจะถามนะครับนะ นะครับ นะหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับที่ ไอ ดี ไลน์อาเหมานะครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า กันได้เลยนะครับนะ โอ้โหบอกคุ้มนะครับบินแรกนะครับ ถ้ามันเสมอนะครับนะจะได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ไม่มีขาดทุนครับเพราะเหมาออกตัวไปแล้วครับมีแต่กำไรกับกำไรนะครับนะ รอบดึกก็สเต็ปสี่แตกอีกโอ้โหนะครับนะ สบายๆนะครับ อ่ะมาดูครับ ซิรุสนะกับโซน่านะครับใช่ไหมนะครับอ่ะใช่นะ อ่ะมาดูสถิตินะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับนะซิริอุสนะครับไปเยือนนะครับเสมอสามสามนะครับนัดที่สองเล่นบ้านเสมอศูนย์นะครับ นัดที่สามนะครับไปเยือนแพ้หนึ่งศูนย์นัดที่สี่เล่นบ้านแพ้สองศูนย์นะครับนัดที่ห้าไปเยือนแพ้ สองหนึ่งนะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นทางนะครับโซน่านะครับที่ชนะนะครับ ดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของซิริอุสนะครับนัดแรกไปเยือน เสมอศูนย์ศูนย์นะครับนัดที่สองเล่นบ้านแพ้สองหนึ่งนะครับนัดที่สามนะครับ เล่นในบ้านชนะสองศูนย์นัดที่สี่ กะนัดที่ห้านะครับแพ้หมดทั้งสองนัดนะครับ ดูครับ เกมยาวนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้สองหนึ่งนัดสองชนะสองศูนย์นัดสามชนะสองหนึ่งนัดสี่นัดห้าแพ้นะครับสองนัดรวดเลยนะครับแพ้นะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของโซน่านะครับนัดแรกไปเยือนนะครับชนะ สี่หนึ่ง นะครับนัดที่สองเล่นในบ้านชนะหนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับไปเยือนเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สี่นะครับ เล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ นัดที่ห้าเล่นในบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับนะห้านัดนี้นะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับสำหรับโซน่านะครับไม่มีแพ้นะครับ มีชนะกับเสมอเท่านั้นนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับชนะ สี่หนึ่ง นะครับนัดที่สองเสมอหนึ่งนัดสามแพ้ สองหนึ่ง นัดสี่ชนะ สองหนึ่ง นัดที่ห้านะครับแพ้ สองศูนย์ นะครับ ดูตารางคะแนนนะครับ นะครับซิริอุสนะครับอยู่อันดับสิบสองนะครับ นะแข่งไปแล้วครับสิบสี่นัดนะครับชนะสี่ เสมอสี่แพ้หกนะครับมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับส่วนนะครับโซน่าครับอยู่อันดับสี่นะครับแข่งไปแล้วครับสิบสี่นัดเท่ากันนะครับชนะแปดนะครับเสมอสาม แพ้แค่สามนัดนะครับเก็บไปถึง ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ อ่ะดูเกมเหย้านะครับ ซิริอุสนะครับนะ แข่งไปแล้วครับหกนัดนะครับชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้ไปสองเกมนะครับนะเก็บได้สิบคะแนนนะครับ ดูเกมเยือนนะครับเกมเยือนนะของโซน่านะครับแข่งไปแล้วครับหกนัดเท่ากันนะครับชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามเกมเลยนะครับสำหรับโซน่าเกมเยือนนะครับไม่ค่อยจะดีนะครับ เก็บไปครับเจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ <coughs> เลทแรกครับเปิดมานะครับที่ราคาปอนะครับ น้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์ เก้า นะครับนะส่วนทีมเยือนที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ เลทที่สองครับราคาไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับไหลลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ครับนะ นะครับน้ำทีมเยือนครับอยู่ที่นะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับน้ำไหลขึ้นนะครับเลทราคาโอเวอร์ครับเลทแรกครับ สองลูกครึ่งนะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองครับสองลูกครึ่งนะครับทั้งสองเลทเลยทั้งเลทแรกและเลทที่สองนะครับ อ่ะมาดูราคานะครับ <coughs> นะครับ ดูนะครับราคาไหลขึ้นนะครับ นะ บวกกับน้ำนะครับ ทีมเยือนนะครับไหลขึ้นแต่มันก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด อะไรก็ได้นะครับนะขอให้มันอยู่ ให้มันอยู่เลทนะครับ จุดแปดนะครับจุดแปดนะ บวกกับนะครับ นะราคาเวอร์แบบนี้ถือว่าสมดุลนะครับแต่ ถ้ามองจากนะครับสถิติทีมเยือนแล้วนะครับว่า ไม่ค่อยดีนะครับนะไม่ค่อยดีนะครับแต่ ด้วยเรทราคานะครับนะอาเหมาเชื่อว่านะครับวันนี้นะ ก็ต้อง จัดบอลต่อนะครับนะสำหรับคู่แรกนะครับ คู่แรกก็จัดไปครับโซน่านะครับนะ อ่ะมาดูคู่ที่สองต่อนะครับ เป็นบอลเยอรมันเอ้ยบอล สเปนนะครับ นะมาครับ มาลาก้านะครับเอ๊ะใช่หรือเปล่าโอเคใช่นะครับใช่ <coughs> ครับ มาดูนะครับสถิตินะครับ ห้านัดพอนะครับห้านัดนะครับที่เจอกันนะครับมาลาก้านะครับไปเยือนนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่สองนะครับกับนัดที่สามเอ้ยนัดที่สองนะครับเล่นในบ้านเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับนัดที่สามเล่นในบ้านเสมอสองสองนะครับนัดที่สี่นะครับไปเยือนเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่ห้านะครับเล่นในบ้านแพ้ไปครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของมาลาก้านะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่สองไปเยือนแพ้ สามหนึ่ง นะครับนัดที่สามเล่นในบ้านเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สี่นะครับแพ้อันคอนคอนไป สามศูนย์ นะครับนัดที่ห้าเล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับ นะครับเกมเหย้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดสองเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดสามชนะ สองศูนย์ นัดสี่ชนะ สามศูนย์ นัดที่ห้าแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของมิรานเดสนะครับนัดแรกนะครับไปเยือนเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สองนะครับแพ้ โอซาซูล่านะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่สามนะครับไปเยือนแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่นะครับไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่ห้านะครับเล่นบ้านแพ้ไปครับ สองศูนย์ นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอหนึ่งหนึ่งนัดสองแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดสามชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสี่เสมอหนึ่งนัดที่ห้านะครับแพ้ สองหนึ่ง นะครับ อ่ะนะครับ อ๋อนะครับเป็นนัดแรกของทั้งคู่นะครับนะมาลาก้ากับมิรันเดสนะครับ นะดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมาที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดแปด นะครับส่วนเรียนอยู่ที่นะครับ ศูนย์จุด เก้าแปด นะครับนะ ราคานะครับไหลขึ้นไปนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับน้ำไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับนะ บวกนะครับนะถ้าดูจาก rate ราคานะครับราคา over นะครับทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่สองนะครับนะ อ่ะนะครับ ครึ่งลูกนะครับ อ่านะครับ นะครับ ราคาครึ่งลูกครับ น้ำทีมเยือนที่ ศูนย์จุด แปดเจ็ด นะครับนะ แต่นะครับ คู่นี้นะครับนะ แต่เสียเดียวครับนะเรทราคาโอเวอร์ครับ น้อยไปหน่อย นะครับน้อยไปหน่อยนะครับ เรทแรกก็ยังพอรับได้นะครับนะราคาปอนะครับสองลูกนะครับ นะครับแต่ถ้าดูจาก เอ็ม แปดแปด โอ้โหน้ำทีมเยือน นะครับ นะครับสองลูกถือว่าน้อยไม่นิดนะครับนะไม่เป็นไรครับดูน้ำนะครับนะ น้ำน้อยนะครับน้ำน้อยนะครับทีมเยือนนะ อ่ะเราไปดูหน้าเว็บกันนะ ถ้าตัดสินใจนะครับดูแฮนดิแคปไม่ผ่านนะครับแนะนำนะครับเหมาแนะนำเลยนะครับ มาดูหน้าเว็บนะครับ ให้มาดูบวกกับนะครับราคาน้ำนะครับนะ นะครับน้ำมาลาก้านะครับอยู่ที่นะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับนะส่วนทีมเยือนดูครับ นะครับ ศูนย์จุดแปดสอง ครับนะมิรันเดสน้อยกว่านะครับนะ <coughs> น้อยกว่านะครับนะ บวกกับนะครับมาเหมามอครับนะ นะครับ เรทราคาโอเวอร์นะครับ น้อยนะครับน้อยมากนะครับบวกเนี่ยครับราคาครึ่งลูกนะครับ ไม่ผ่านนะครับแบบนี้นะครับนะ นะ ไม่ผ่านนะครับบวกกลับนะครับ น้ำนะครับทีมเยือนนะครับไหลลงมากนะครับนะแบบนี้นะครับ นะแนะนำครับจัดไปครับนะบอลรองนะครับอามาสรุปนะครับ คู่แรกครับต่อไปที่นะครับ โซน่านะครับ โซน่านะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับ คู่ที่สองครับให้ลองไปที่นะครับมิรันเดสนะครับ ที่ราคาครึ่งลูกนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับหน้า YouTube สองตัวนะครับใครอยากได้บอล วี พี นะครับบอลสดลิสสูงแรกสเต็ปสี่ของอาเหมานะครับนะ ในกลุ่มนะครับบอกตรงไม่ใช่มีเฉพาะอาเหมานะครับยังมีเซียนท่านอื่นๆอีกนะครับนะ ใครอยากนะครับได้ทีเด็ดนะครับแนะนำนะครับไปเอากลุ่มนะครับ เข้าไปเอาในกลุ่มของอาเหมานะครับนะสอบถามวิธีเข้ากลุ่มที่ ไอ ดี ไลน์ อาเหมาได้เลยนะครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับอยากจะสมัครครับอาเหมาทิ้งลิงก์นะครับไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆนะครับนะจากอาเหมากันด้วยนะครับนะใครอยากได้สเต็ปสี่นะครับนะไปเอาในกลุ่มนะครับนะวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ